สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JerseySlayer นะครับ นี่ก็จะเป็น อี พี ที่ สามสิบ แล้วนะครับ ในการจะมารีวิวเสื้อฟุตบอลให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ ก็ก่อนที่จะเข้าไปรับชมก็ฝากทุกท่านช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องผมเลยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผม โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ขอโยกกลับมาที่ ไทยลีกนะครับผม เป็นทีมจากสโมสรไทยลีกนะ ก็ พบกับผมเช่นเคยนะครับ ทุกวันพฤหัส แต่เสื้อที่มา รีวิววันนี้ก็จะเป็นเสื้อสีส้มนะครับ ตามสโมสรเลย แน่นอนครับ จะเป็นทีมไหนไม่ได้นอกจากทีม เชียงรายยูไนเต็ด เป็นเสื้อ เอ ซี แอล ฤดูกาล สองพันยี่สิบ นั่นเองครับผม นี่ สวยงามมากครับ ก็จะมารีวิวแบบละเอียดเลยนะครับ โอเค เรามาเริ่มกันเลยดีกว่ากับ เชียงราย เอ ซี แอล สองพันยี่สิบ นะครับ ยังใหม่ป้ายห้อยอยู่เลย มาดูป้ายกันเป็นของ Grand Sport นะครับ ยังทำอยู่นะ Grand Sport ครับ นี่นะ เสื้อไซส์เป็นไซส์ M นะครับ อันนี้เหมือนป้ายมันติ๊กผิดไปติ๊ก เอ็กซ์ แอล นะครับ นะ เนี่ยรหัสไซส์ M ราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับผม นะผมซื้อมาได้ในราคาเอ่อห้าร้อยสี่สิบ บาทนะครับ รวมค่าส่งแล้ว ส่งแฟลตสี่สิบ บาทนะครับ จาก พี่ๆสมาชิกในกลุ่มขายเสื้อบอลไทยนะครับ ใครสนใจก็ ลองหาหากันดูครับ ผมว่าน่าจะยังมีอยู่ นะครับผม แล้วตัวนี้มันดีมากเลยนะครับ จะบอกว่าดียังไง โอเค มาดูกัน นะครับ ข้างใน คอเสื้อนะจะเป็นตราแกนสปอร์ตอยู่ข้างบน แล้วก็จะเป็นไซส์ M นะครับ แล้วก็จะมีเขียน อะไร Made in Thailand นะครับ เว็บ grandsport dot com นะครับผม นะ ไล่มาดูกัน ไอ้ตรงนี้ก็คือ คุ้นคอหรือว่าเทปดามคอนะครับ ทำไว้เพื่อป้องกันการระคายเคืองนะ ก็ เป็นสีส้มอย่างนี้เลยนะครับ กลมกลืนกับผ้านะ นี่ถึงนี่นะครับผม แล้วก็ตรง คอนะครับ เป็นคอกลมนะครับผม เป็นชิ้นผ้าแบบ ผ้าเขาเรียกอะไรผ้ายืดนะครับผมนะ สีดำนะครับผม เป็นอย่างนี้เลย แล้วก็จะมี แถบชิ้นผ้าเล็กๆนะครับ สีขาวนะครับ ขึ้นมาอย่างนี้ นะ อารมณ์ประมาณเหมือนแบบ เป็นลายกวางอะไรเงี้ยครับผม เหมือนเป็นอารมณ์แบบเขาขึ้นมานะครับ นะ โอเค แล้วก็ มาไล่ดูกัน มา ด้านขวานะครับ จะเป็นตรา Grand Sport นะครับ เป็นยางนะครับผม ด้านซ้ายก็จะเป็นโลโก้เชียงรายยูไนเต็ดนะครับผม เป็นยางเช่นกัน แล้วบอกเลยว่าทนมากๆนะครับผม ยางเนี่ยทนกว่าพวก เฟล็กที่เป็นพลาสติกหรือเฟล็กธรรมดานะครับผม ถึงอาจจะไม่ทนเท่า อ่า เขาเรียกว่าอะไร ปัก นะครับ แต่ว่าก็ถือว่าทนระดับหนึ่ง แล้วก็ใส่แล้วข้อดีนะครับ คือใส่แล้วไม่ระคายเคืองนั่นเองครับผมนะ เพราะว่ามันไม่มีรอยเย็บเลยนะครับ ทั้งตรงโลโก้ทั้งตรงตราสโมสรนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะครับ และก็แน่นอนข้างในก็จะมีนะครับ หกหนึ่งหนึ่ง ลูกนะครับผม เป็นการไว้อาลัย แด่แฟนบอลที่จะเข้ามาชม เกมฟุตบอลของเชียงรายนะครับ แต่ว่าประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์นะครับผมนะ โอเค แล้วก็ สปอนเซอร์นะครับ แน่นอนครับ มีอยู่แค่ จุดเดียวเลยก็คือ Leo นั่นเองครับ แล้วก็ อย่างเงี้ยครับ ไม่ ไม่รู้ ไม่ เอ่อ ผมไม่ทราบนะว่าเขาย่อขนาดสปอนเซอร์หรือเปล่านะครับ เออ หรือว่าย่อจริงนะ หรือว่าคิดเอง น่าจะย่อนะครับผม เนี่ย ย่อเหลือแค่นี้ Leo นะครับผม เพราะว่า เอ่อ เหมือนกับว่า กฎมันไม่ให้มี อะไรนะ ตัว สปอนเซอร์เยอะนะครับ เหมือนแบบต้องจดทะเบียน สปอนเซอร์ก่อนจะเข้าลงแข่งได้อะไรประมาณนี้ครับผม นะครับ โอเค มีอะไรอีกไหม อ่ะ ข้างลำตัวนะครับผม อ่า อยู่ใต้แขนเสื้อมานิดเดียวก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะ เป็น แผ่นเฟล็กนะครับ สีดำนะครับ จะมีรูอยู่ห้ารูนะครับ มีรูอยู่ห้ารู แล้วก็ ข้างล่างก็จะเป็นรูปดาวนะ อีกฝั่งหนึ่งก็เหมือนกัน ฝั่งซ้ายก็เหมือนกันนะครับผม ตอนแรกผมนึกว่ารูระบายอากาศ ดูไปดูมา อ้าว มันไม่ใช่นี่หว่า เหมือนติดมาเพื่อ เอ่อ เพิ่มความสวยงามเล็กน้อย <laughs> นะครับ เล็กน้อย โอเค ข้างหลังมีอะไรไหม ข้างหลังก็ ไม่มีแล้วครับ เพราะว่า อ๋อ ให้ดูงี้ ไอ้ตรงคอเสื้อไอ้สีขาวเนี่ย ชิ้นผ้าเล็กๆเนี่ย มันลามมาถึง อ่า หลังคอแล้วครับ จนจบเลย แต่ว่า พอไปด้านหน้ามันสุดแค่นี้นะ โอเค แล้วก็ตรงแขนเสื้อนะครับ แขนเสื้อก็ อ่า จะเป็นชิ้นเนื้อผ้าสีขาวแบบเมื่อกี้เลยนะครับ แต่ว่าจะหนากว่า แล้วก็ปิดด้วยสีดำ ซึ่งเป็นวัสดุเดียวกันเลย ขาวกับขาว วัสดุเดียวกัน ดำกับดำก็วัสดุเดียวกันนะครับ อันนี้เป็นชิ้นผ้าแบบ เป็นเหมือนมีรูระบายอากาศนะครับ สีขาวนะ ส่วนสีดำก็เป็นแบบผ้ายืดธรรมดา โอเคครับ แล้วก็ตัวลายของเสื้อ จะเป็นลายแบบ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร ขีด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 อ่ะ ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไง ก็ถ้าคุณนึกไม่ออกนะ มันคือเหมือนเสื้อแมนยูเยือนปี สองพันสิบหก สองพันสิบเจ็ด นะครับ เดี๋ยวให้ดู นี่นะครับ เนี่ย เห็นไหม เหมือนกันเป๊ะ นะครับผม เป๊ะเลยครับ เปลี่ยนแค่สีนะครับผม โอ้โห หรือถ้า เอ่อ ถ้านึกภาพไม่ออกก็เมืองทองไงครับ ฤดูกาล สองพันสิบเก้า เป็นเสื้อ เสื้อเยือนหรือเสื้อเติร์ดสีน้ำเงิน แป๊บนึงนะ นึกก่อน ผมจำไม่ได้เหมือนกัน แต่ว่าเนื้อผ้าคืออย่างนี้เลย แมนยูเมื่อกี้ก็เนื้อผ้าอย่างนี้เลย ส่วนใหญ่เสื้อที่มันเป็นลายอย่างเงี้ย เนื้อผ้ามันจะแบบนิ่มครับ แบบ เขาเรียกว่าอะไร นิ่มมากๆอ่ะ เออ มันแบบใส่สบายอะครับ เนี่ย อาจจะไม่ได้ยืดขนาดนั้น แต่ว่ามัน มองเข้าไปแบบทะลุอะเห็น นะครับผม เออ ก็ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าหลังๆ Grand Sport มันจะทำผ้าหนาทำไมนะครับ ก็เสื้อ เอ ซี แอล สองพันยี่สิบเอ็ด นะ ที่เป็นแบบ คอ วี สีดำนะครับผม ไอปีนั้นผมยอมรับว่าออกแบบสวยแต่ว่า เนื้อผ้ามันหนา แล้วพอมาปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ เอ ซี แอล เป็นชุดโกโกวา มันก็ทำผ้าหนาอีกนะครับ ดีไซน์ก็ไม่ได้สวยขนาดนั้น แต่ว่าชอบสีเหลืองกับสีส้มมาตัดกันสวยดีนะครับ ก็ ผมอยากให้เขาทำแบบเนื้อผ้าแบบบางๆอย่างนี้อีกนะครับ หรือไม่ก็ ถ้าไม่อะไรมากก็ทำแบบเสื้อ อ่า เชียงรายปีนี้ก็ได้ ไทยลีกปี สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง ก็ได้ ที่เป็นเนื้อผ้าแบบ อ่า เรียบๆ เพลนๆ แต่ว่าก็โอเค อาจจะไม่ได้บางเท่านี้ แต่ก็ใส่สบายกว่านะครับ นะ อยากให้แกรนด์สปอร์ตทำเนื้อผ้าแบบไม่หนาจนเกินไปนะครับผม นะ โอเคครับ สำหรับ เจ้าเสื้อเชียงรายตัวนี้นะครับ คะแนนเต็มสิบนะ ผมให้ เอ่อ อืม เท่าไหร่ดี ให้สัก เก้าจุดห้า เต็มสิบแล้วกันนะครับ เนื้อผ้าเนี่ยเต็มสี่เอาไปสี่เลย เพราะว่า ไม่ต้องบอกอะไรมากครับ เป็นเนื้อผ้าที่ บางเบาใส่สบายที่สุดแล้วครับ ในบรรดาเสื้อเชียงรายนะครับผม ขนาดเสื้อแชมป์ไทยลีก อ่า ตอนเชียงรายได้แชมป์ไทยลีกนะครับ ปี สองพันสิบเก้า มันก็ยังสู้ตัวนี้ไม่ได้อยู่ดีนะครับ ตัวนี้มันคือ The Best แล้วนะ ถ้าคุณอยากได้เสื้อใส่สบายต้องตัวนี้เลยครับ อ่า เรื่อง การดีไซน์เสื้อผมให้ สองจุดห้า เต็มสาม นะ มันสวยแหละใช่ครับมันใส่ อ่าไปเดินเที่ยวก็ได้ใส่เตะบอลก็ได้นะครับแต่ผมว่าสีมัน เขาเรียกว่าอะไรสีมัน จืดๆไปหน่อยนะครับผมจางๆไปหน่อยอ่ะอยากให้เชียงรายสีส้มกว่านี้นิดนึงแต่ไม่เป็นไรตัวนี้ก็ถือว่าเกือบจะ perfect แล้วนะเกือบจะ perfect แล้ว แล้วก็ เอ่อ การจับวางสปอนเซอร์ก็เต็มสามเพราะมันมีแค่ ลีโอนะครับส่วนใหญ่เสื้อ เอ ซี แอล มันจะสวยมากเพราะว่าสปอนเซอร์น้อยนะครับดูแลรักษาไม่ยากโอเคครับเดี๋ยวใส่ให้ดูเลยนะครับ โอเคครับใส่ออกมาแล้วก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเสื้อเชียงราย อ่า เอ ซี แอล ฤดูกาล สองพันยี่สิบ นั่นเองครับผมเนี่ย แขนเสื้อไม่ได้รัดนะครับผมนะไม่ใช่แบบรัดแบบปี สองพัน ยี่สิบเอ็ด ปีเนี้ยของเวอร์ชันไทยลีกอ่ะ มันก็จะแบบใส่สบายนะครับเป็นเสื้อใส่อย่างที่บอกใส่เที่ยวก็ได้ก็ดูเท่ใส่เตะบอลก็ได้เนื้อผ้าบางเบาใส่สบายนะครับผมนะ อีกให้ดู ปึ๊บ ครับ นี่ด้านหน้าครับ ข้าง ข้างโอเคครับก็จะ ประมาณนี้นะครับสำหรับเสื้อเชียงรายนะครับก็ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับผมก็ ฝากทุกท่านนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องของผมด้วยนะครับ นะสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวลาไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวผมจะมีรายการ เอ่อทำคลิปขึ้นมาเพิ่มอีกนะเพราะว่า เอ่อเสื้อเนี่ยมันไม่ได้มีโอกาสซื้อได้ ทุกสัปดาห์อยู่แล้วนะครับก็รีวิวเท่าที่มีนะครับผมแต่ก็จะมีแบบ รายการที่ทำขึ้นมาแบบเล่นๆนะอยากให้ทุกคนได้ดูกันนะครับผมก็จะเป็นรายการอะไรก็รอติดตามได้เลยครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ